Good morning, Guten Tag, Guten Tag everybody เพื่อนๆทุกคน เห็นไหม มาเจอ กันแล้ว มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคนชอบ ทำอาหารการกินเมนูเพื่อสุขภาพไปเลยค่ะ เมื่อวานก็มีถั่วเอาถั่วต้มมีวิอยู่ใน วันนี้ นึกไปนึกมาแล้วว่า ตำแตงตำส้มส้มตำตำไทยอาจจะมา ก็นานแล้วแต่วันนี้นึกอยาก ตำแครอทนะคะ เพื่อสุขภาพเพื่อสายตาแครอทกับ ผลไม้บำรุงสายตาก็คือ แครอทแล้วก็ banana Karotte und Banana ค่ะบำรุงสายตาไว้นะคะ สายตาจะได้ มองไกลๆสดสวยสดสวย แล้วก็ตามไปด้วยสมุนไพรนะคะ มาดูดูดูกระเทียมสด วันนี้แนะนำเสนอ เมนูวิวิจะทำตำแครอทค่ะ วิจะตำแครอท โขลกพริกก็มี ใส่กระเทียมลงไป เหยาะเกลือลงไปนิดหนึ่งนะคะ วิจะทำแครอทตำแครอท กับ ปลาย่าง มาดูปลาสิคะตำแครอท ก็จะมีแบบนี้ค่ะตำแครอทวิจะนึ่งปลาด้วยไม่ย่างย่างย่าง ย่างปลาหัวปลารักปลาทุกวันปลาก็รักเราเพื่อหุ่นดีสุขภาพแตกต่างกันไปนะคะ สีย่างปลากับตำแครอทนะคะ ดูสิคะ ทุกอย่างก็จะเป็นสมุน วิตามิน ซีล้วนๆวิตามินบำรุงสายตาตำแครอทอันนี้เป็นใบ ใส่กระเทียมสองกีบแล้วก็มาใส่กระเทียมสดสูตร พิเศษสูตรลับแต่ไม่ลับ นะคะ แล้วก็ มะนาวก็ต้องเป็นมะนาวจาก บีโอทางนั้นบ้านหนูวี่จะทานบีโอ แล้วก็ ตำแครอทตำไทยแครอทก็ใส่ถั่ว ถั่วนี้ก็บำรุง ผม ถั่วลิสงลงไปค่ะ ขาดไม่ได้คือพริกยั่ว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 ไปเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศนี้ก็เป็นของ BO โอ้ยว่าจะไปตัดจากสวนตัวนี้กำลังแดง สวนวีวีก็มีแต่ลูก ใหญ่ๆนะคะ จากสวนปลูกเองใส่กระถางเดียว ก็ ทานไม่หมดละค่ะ มะเขือเทศนี้เขาจะมี วิตามินพิเศษนะคะ วันนี้เสนอ เมนูจากธรรมชาติบำรุงสายตา เมนูสุขภาพนะคะ แล้วก็ บางคน ก็เหมือนตำทั่วไปบางคนอยากใส่น้ำปลาร้าก็ใส่ได้นะคะแต่ปลาร้าเมืองนอกส่งมาก็มีแต่เป็นขวด เนี่ยถ้าอยากให้หอมนิดหนึ่งก็ใส่พริกป่นลงไปช้อนชา ใส่น้ำปลานิดนึง ใส่น้ำปลานิดนึง1ช้อนชาน้ำปลาร้า1ช้อนชาก็ได้นะคะ ตำไทยผสมลาวสันบอกไหมถ้าบางคนไม่อยากใส่น้ำปลาร้าจะเป็นไทย ล้วนๆรสกลมกล่อม ของทั่วไปก็คือ ใส่ถั่ว ใส่มะเขือเทศ ใส่มะนาว แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะเพราะว่า อันนี้วิจะใส่กระเทียมสดเพราะว่าวิชอบ ทานสมุนไพรลดคอเลสเตอรอลใน ร่างกายของเรานะคะอันนี้กระเทียมสด วิทานสดสดลงไปค่ะ นะคะ แล้วก็ บางคนก็จะเหยาะน้ำตาลลงไปนะคะถ้าเราตำแต่วิวีจะใส่น้ำผึ้งน้ำผึ้งเหมือน ก็ถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็เหมือนน้ำตาลอะไร น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปิ๊บ วิวีชอบทานน้ำผึ้งค่ะเพื่อสุขภาพ ไม่ชอบทานน้ำตาล นะคะเหยาะน้ำผึ้งลงไปช้อนชาหนึ่งนะคะ แล้วก็ จะทำให้ เมนูแต่ทำให้รสชาติกลมกล่อมมากนะคะ เราจะไปยั่วๆกันเลยนะคะ เสียงดังมากเลย ฝรั่งข้างบ้านจะมาไล่หนี <laughs> มาไล่ บ้านส่วนตัวจ้ะ <laughs> แล้วก็ กำลังจะตั้งเตาเอาปลาไปย่างนะคะนี่เมนูส่วนตัววิวีนะคะ ย่างปลาหนึ่งตัวแต่ เมนูของ สามีเขาก็จะทานแยกกันค่ะมีสองคนตายายก็แยกเมนูฝรั่ง ก็ทานของฝรั่ง วิวีเป็นคนสาวขอนแก่นเนาะก็อยาก ชอบทานอาหารอีสานมากมาก เพราะว่าอาหารอีสานทุกอย่าง มันดีต่อสุขภาพไม่อ้วนนะคะ ถึงมาอยู่ยุโรปก็ไม่ <laughs> บ่ไปเขาเด้อแมคโดนัลด์บ่ได้เงินข่อยดอกไม่แต่ พวกฟาสต์ฟู้ดส่วนมากมัน แป้งเยอะน้ำมันเยอะไม่ชอบค่ะ นะคะ ชอบคลิปนี้ทุกวันคลิกเข้าไปดูใน ตำแครอทบำรุงสายตานะคะเพื่อสุขภาพนะคะ บายช่อง Vivi ไทยสวีทค่ะ ความรู้แลกเปลี่ยนกันทุกวันทุกวันได้สาระดีๆ เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เจอกันเดี๋ยวจะไปวิ่ง จะออกกำลังกายที่ไหนดีนี่ที่สวนหรือว่าจะไปวิ่งรอบบ้านก่อน นะคะ เจอกัน อย่าลืมเคล็ดลับ ตำแครอทตำส้มตำใส่กระเทียมเป็น แห้งแล้ว ยังไม่เท่ากระเทียมสดนะคะนี้ กลิ่นมันจะ สมัยโบราณนะพ่อแม่ตำอยู่ตรงหน้าแซ่บแซ่บใส่กระเทียมสดไหม นะคะ bye bye see you next clip คลิกเข้าไปดูค่ะ นะคะ แลกเปลี่ยนกันสำหรับคนรักสุขภาพรักการทำอาหาร เพื่อสุขภาพของเราจะได้แข็งแรงต่อต้านยุคโควิดทำได้ทุก อย่างสถานการณ์เมนู แต่เมนูตำแครอทที่เชียงใหม่ก็ สุดยอด อย่างเราจะดื่มน้ำแครอทบำรุงสายตา แครอทมีประโยชน์มากมายนะคะทำเป็นน้ำปั่น ทำกินทำขายได้หมดนะคะ ยั่วๆไปเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ ความคิดดีคิดดีทำดีใช่ค่ะ love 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 ทุกคน